คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
มันเห็นผมทรงคงตกใจ จุ๊บกรูอย่าลืม
นอนอยู่แล้ว
สมัยวัยรุ่นเราก็ยืนดูมวยกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็พนันกันพนันกันแล้วเราก็ต่อยกัน
ใช่ ก็พนันกันไปอย่างเงี้ยแหละ
นึกถึงสมัยก่อนจริงๆ ไอ้นี่
บอบ
โอ้พี่เจมด่าพ่อพี่เจมอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ด้านในกันเนาะ เดินดูก่อน
ให้พี่ผมขอไว้ยังไม่ได้เลย140อ่ะ140
ไอ้เจมมาคุยไอ้เจมมาคุย
147
เรียกใครวะ
เริ่มเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
เจ้าชายคนจัด
เดินเพ่นพ่านไปมา
วันนี้มีคู่อะไรบ้างวะ
โอเคนะครับ ก็ ขอสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ได้
ยินได้ยิน
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ใครหลายคนก็คงจะรู้กันแล้วว่ามาทำอะไรกัน ในวันนี้เนี่ยจะเป็นงานมวยประเพณีระหว่างฝั่งเหนือและฝั่งใต้ ซึ่งเป็นการร่วมมือกัน ระหว่างเสี่ยชูและเฮียนพเก้า โดยตอนนี้นะครับเราจะแบ่งกันทั้งหมด 4 คู่ โดยการแข่งขันของเราในวันนี้ก็คือการชกมวยกันณสถานที่แห่งนี้ กติกามีไม่ยาก งัดทุกศิลปะ การป้องกันตัวหรือศิลปะการต่อสู้ของทุกคนออกมาใช้
เข้าทีหลัง
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
คนหลัง
สามารถใช้กันได้ที่นี่ได้ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอเรียกคู่แรกออกมาเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคู่แรก เคนโดเซเว่นซินพบกับ เฮดิสแห่งแยงกี้
เฮ้ยว่าให้ลือเลือกก่อนเลย
ไม่ครับพวกเสือมันเยอะไม่สงสัยหรอก
จากเลือกใคร
เซเว่นซินโนเซเว่นซิน
เซเว่นซินแล้วกันนะ
ได้
สำหรับใครที่อยากจะ
500,000แล้วกัน
ได้เสียกันต่อกันเองนะครับ
ตั้งแต่เด็กยังโตพวกลือก็อยู่ด้วยกันตลอด
สำหรับการชก
ตลอด
จะมีแค่ยกเดียวเท่านั้นฉะนั้นแล้ว งัดศิลปะของพวกคุณออกมาให้ดีถ้าพร้อมแล้วยกมือเอาไว้
ใครชนะทุกคน
ผมจะนับถอยหลังและเริ่มชกได้
อ้าวมาโหวตกันหน่อยเคนโดกับเฮดิส
3 2 1 เริ่ม
เคนโดกับเฮดิส
เอาเลยพี่เคนโดเอาให้นึกว่านั่นคือพีเดซี่เลยเอาเลยเอาเลยร้อนเลย
เดี๋ยวจะเนี้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ลอยแรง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 เลยลอยแรง
ให้เรา
เฮ้ยอย่าล้มง่ายเลยเว้ย
มึงทีกูที่มึงทีกูที่
เคนโดให้เรา
จัดใหญ่เสื้อจัดใหญ่เสื้อ แต่คู่ไปเลย
โอ้โห
เอาให้โป้งโป้งไปเลย
เฮียโคตรสูสี
เอาให้โป้งโป้งไปเลย
คนละหมัดไอ้เฮียมึงแค้นมาจากชาติบางไหนวะเนี่ย
แลกหมัดแลกหมัด
มึงทีกูที่มึงทีกูที่
ไอ้เฮียมึงไปแค้นมาจาก
เอาเรียบร้อย
เอาเรื่องเหรอ
อะไรวะช็อต
เฉยๆนี่หว่า
โอ้ย
มาเสียเวลา
ผู้ชนะได้แก่เฮดิสแห่งแยงกี้
อะไรวะ
พวกลือก็เสียเงินกันเหมือนเดิม
เป๋ไปมั่งแล่เป๋ไปมั่งแล่
ทีมหมอ
ไปเอาเคนโดออกมาหน่อยเดี๋ยวว่าเกม
ฮะ
เอาเคนโดออกมาหน่อย
เฮ้ยซิโน่ไม่เอามาวะยืนอยู่ใกล้
โอเคเฮดิสชนะ
โอเค ต่อไปจะเป็นคู่ที่สอง
พอดีว่าไม่ได้กินยานะ
Running Boy แห่งแก๊งกะโหลกเงินเจอกับบอสแห่งแบล็กแจ็ค
บอสแบ็คแจ็คปะทะ Running Boy
ไม่กินยา
ทุกคน
อ่ะกูให้มาเลือก
ใครเชียร์ Running Boy ขอหัวใจหน่อยเร็ว
พีเคเล่นใครพีเค
ไม่ยอมมัน
มันจะเรียกผมอ่ะ
ผมมองเสียชูอยู่ตลอด
เอาเปล่าเอาเปล่า
เฮ้ยตรงข้าม Running Boy มีให้แสน
หย่อมแหย่ม
ไอ้บอสถ้ามึงชนะเอียให้รางวัลพิเศษไว้ให้
ผมรันนิ่งมือนึง
เตะส่งเตะ
เฮ้ยตรงข้ามมีให้100,000เว้ยใครเล่น
เอาเจมส์กับใครอ่ะ
คู่ไหนละ
เจมส์กับเสือน้อยครับ อุ้ยอุ้ยนี่ผมแคสคนเดียวเหรอเนี่ย
เออวิลเลียมเอาเลยเอ้ย
โอ้เจมส์กับวิลเลียมเหรอเอาหรือว่าเสืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเจมส์โคตรโหด เออ เอาดิ ผมลงเจมอ่ะผมลงเจม บังก็ cast ใช่ไหมมีผมกับบัง เจมจะรอดปะเนี่ย เจมกับใครวะเกงแดง เยดโดสูสีว่ะสูสีว่ะโอ้โหเจมส์ชนะ
โอ้ย
เจม BK เว้ยเออว่ายังไงว่ายังไง
ดังเกิน
ฝากไว้ก่อนเจมส์
ผู้ชนะได้แก่เจม BK ในแมตช์พิเศษ
ว่าไงวัยรุ่น
เอาละครับ
เอาหน่อมาเอาหน่อมา
เหลือคู่หนึ่ง
บางมุลาดมาแล้วยังเอ่ย
เอาละครับ
ลงพนันไว้พี่
โอเคถ้างั้นเราพบกับคู่สุดท้ายราโอจากฝั่งเหนือ
ฮัลโหล
ครับพ่อ
จบคู่สุดท้ายจัดการให้เรียบร้อย
ได้ครับผมเห็นอยู่ตรงนั้นพอดี
เดี๋ยวว่าไปแล้วนะ
ได้พ่อผมวงแคบอยู่นะ
บัง10,000เอาฝั่งเหนือเอาไหมอะ
บังจบ
แล้วก็คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของมวยประเพณีฉะนั้นแล้วสู้ให้เต็มที่ ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ชกได้
ไอ้บังอยู่แล้วได้บังอยู่แล้ว
อันนั้นผมเล่นมวยรอง10,000เอาเล่นกับผมไหม
เอาดิเอาดิ
มาดิผมมวยรองเอา
บัง
ผมมวยรอง10,000
บัง
จับไปจับไป
ทำไมบังตอน
แปะนิ้วจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วกันจิ้มนิ้วกัน
10,000นะ10,000
จิ้มนิ้วกันสัญญา
เออ
วิลเลียมมานี่
เอาเราโอเอาโอ
ยังไง
เอายอมมันได้อย่าไปยอมมัน
ไอ้บังใหญ่เสีย
เฮ้ย10,000นะเว้ยมวยรองเฮ้ยฝั่งเหนืออย่า
อายุก็เยอะแล้วระวังเด็กมันโค่นเอานะบังเอ้ย
เท่าไหร่วะบัง
ระวังเด็กมันจะโค่นเอานะอายุก็แก่แล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูแบ่งให้5,000เอาดิ
ไก่จิกกันเหรอวะ
โอ้ เหลือเยอะว่ะก็จอทีเหลือเยอะว่ะ
เอ้ยเสียเลย
กระจอกว่ะกระจอก
เจ้ากันเจ้า
เจ้า
เหลือเยอะ
วะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ใครใส่ชุดเสือมา
เฮ้ย
เสือ
ยิงเลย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 
เอาเฮ้ย
ไอเสือ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไอ้กูลบ
ระวังด้วย
พี่เจมส์ถอยมาก่อนพี่
ทำไมแก๊งเสือทำไม เจมส์ถอยก่อนพี่เจมส์ถอยก่อน
เสือไม่ใช่เสือ
แก๊งเสือ
คนเมื่อกี้เห็นแก๊งเสือ
เฮ้ยเสืออยู่นี่เสืออยู่นี่เสืออยู่นี่
ทำไมเสือ
เฮ้ยเสียชู เฮ้ยโหกระตุกจังวะ
เฮ้ยปกป้องเสียชูไว้ปกป้องเสียชู
เสียชูอยู่ไหน
เสียชู
เสียชูอยู่ไหน
อยู่นอกอยู่นอก
เสียชูอยู่ไหน
ไหนวะ
เฮ้ยสกัดสกัดมันจะแทงเสีย เสียหนีไปเสียเสีย
เฮ้ยไม่ได้เลยว่ะโอ้โหมาเป็นชุด
พี่เจมมาเร็วพี่เจมมาเร็ว
ล่วง
เสียเสียเสียขึ้นบะขึ้นบะ
คือกระบะเสีย
เย้ย
ลาโอลาโอ
ลุงอย่าเพิ่งออก
ไปไหนไปไหนไปไหน
ลุงอย่าเพิ่งออก
ผมเนี่ยผม
ตามกระบะไปอ่ะ
นี่ไม่รู้เหมือนกัน
มันเมอพาไปบ้านด้วยขับรถแคสเปอร์
ไปไหนแล้ววะ
แต่มันไว้ผมยาวแล้วเพราะว่าในแก๊งผม
เมื่อกี้มึงจะวิ่งไปติด GPS แล้วใช่ไหม
ไปไหนแล้ววะ
กระทืบแก๊งเสือเลยไปกระทืบแก๊งเสือเลยไปแก๊งไปกระทืบแก๊งเสือเลย
ไปไหนแล้ววะ ทุกคนก็น่าจะเห็น
ผ้าพันแผลพอไหม
พออยู่เฮ้ย คุณโกดซ้ำได้ปะวะ
ไม่มีมุมยิง กูเอกโกดละ ไม่มีมุมยิง
เดี๋ยวกู กลับบ้านแป๊บนึง
เออมีอะไรโทรมา รีบไป ไม่มีคน
โอเค ขอบคุณมาก
ผมพลาด
ผมก็พลาด
มุมยิงผมไม่มี
มันหนีได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
หนีไปแล้ว
แต่มันยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นพวกใครอ่ะ
ใช่ตอนนี้รู้แต่ว่าเป็นพวกเสือ
ตอนนี้แก๊งเหนือกับ ตอนนี้อยู่ก็คือแก๊งเหนือกับแก๊งเสือมีปัญหากันอยู่ใช่ไหม
ใช่และตอนนี้เสือกำลังตามล่าพวกคุณอยู่ ระวังตัวไว้ด้วย
โอเค คุณโก
ฮัลโหล
ผมหนีมากบดานอยู่ตอนนี้ทั้งเมืองตามล่าผมอยู่เหรอ
ใช่ทั้งเมืองกำลังตามล่าคุณอยู่
แต่พวกมันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมว่าใครเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันยังสงสัยเสืออยู่ใช่ไหม
ใช่ยังสงสัยเสืออยู่
โอเคโอเคโอเคผมมารออยู่ที่บ้าน
โอเค
แป๊บนึงนะ โอ้โหถอดมาก็เชาเลยคุณ พ่อ
เรียบร้อยไหม
ผมทำงานพลาด
ชิบหายแล้วซีแล้ว
พ่อเอาไงดีแต่ตอนนี้ผมปลอมตัวอยู่ผมไปในนามเสือตอนนี้อย่างน้อยมันก็สำเร็จตรงที่ทำให้เสือพวกเหนือมันตีกันไงพ่อ
แต่ยังไงลือก็ต้องเก็บอาชูให้ได้เข้าใจไหม
ได้พ่อเดี๋ยวผมรีบตอนนี้พ่อช่วยดูให้หน่อยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านใช่ไหมผมต้องการที่จะออกไปร้านเสื้อผ้าแต่ในทั้งเมืองมันล่าผมอยู่ไง
เดี๋ยวอัวส่งคงไปดูให้
ได้ ขี้แงแก๊งแป๊บนึงนะ พ่อ
ฮัลโหล
ว่าไง
หรือเรียบร้อยยัง ตอนนี้นะ
ครับ
ว่าให้คนไปดูอยู่ข้างล่างตึกหรือว่าที่ลืออยู่อะ
ตึกไหน
อีบ้านลืออะ
ให้ใครไปดู
พวกให้คนไปดูให้ลูกน้องอัวไปดู ตอนเนี้ยพวกไอ้เนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลย พวกแก๊งลืออะ
พ่อโทรหาไอ้สีให้หน่อยบอกไอ้สีว่า ฝากซื้อน้ำปลาอะไรก็ได้พ่อเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งฝ่าไป
อ๋อโอเคไล่แล้วลือ ไปหาที่หลบกบดานให้ดีเข้าใจไหม
ได้
เอาเฮ้ย
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ อยู่เพียบ มาแล้วมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วเว้ย ไปยังวะไปยังวะ วิ่งยาวๆเลยแป๊บนึงนะฮะ หลุดแล้วมั้ง เชี่ยยิงโดนมิวไอสัตว์เอ้ยพลาด เชี่ยยิงโดนมิว รถช่างเอ็กรถช่างเอ็ก
เฮ้ย
ไม่ยิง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 กัน โอ้ โอ้โห
มึงหยุดคุกเข่า มึงคุกเข่า มึงคุกเข่าไว้มึงอะ เดี๋ยวไอ้นี่จ่อไว้จ่อไว้
เยอะยิงโดนมิว
เดี๋ยวเรื่อง นี้
ยอมให้
ขอบใจมากเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง
เพื่อน
เพราะว่ามันทำให้กู เสียชื่อว่ะ ตอนนี้เสียชูก็แม่งตามล่ากูแล้ว เดี๋ยวกูจัดการเองนะ
มึงจัดการแล้วกันจับ
มันเป็นวิธีของเสือก็แล้วกัน
เราไม่เคยเล่นหมาแบบนี้
กูแค่รู้สึกว่ามันอาจจะมาทำให้กูเสียว่ะ กูต้องตามฝากที่เหลือเรื่องกัน
รู้จริงมึงใคร
ขอบใจมากขอบใจมาก
ไอพ่อหนุ่ม เอ็งบอกมาดิ เอ็งต้องการอะไร มึงไม่พูดใช่ไหม
เอาไงพี่ส่องเลยไหมส่องเลยไหม
กูตามต้องการอะไร ไอพีเค
บอกผมคำเดียวพี่
มึงพาไปที่รับของเรา เดี๋ยวพี่ตามไป พามันไป
ไปขึ้นรถ
เห็นมึงเองมึงทำให้กูกับเสียชูต้องหักกัน วิธีแบบนี้กูบอกเลยวิธีหมา
ขึ้นรถ
ไอโก้ขับรถพาพี่ไป
มึงเป็นใครวะ หืม ทำไมมึงทำแบบนี้วะ หืม
ไม่บอก
เลว พวกเสือไม่เคยใช้วิธีหมาแบบนี้เว้ย นะ
รอดู เรื่องอะไรกูจะบอกมึงอะ รอดูแล้วกัน
เฮ้ย ไม่พูดไม่จาว่ะ
มึงคิดว่ากูไม่มีแผน B เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงได้ล้อออกไก่
ไป ขึ้นรถ เป็นไปตามที่คิดไว้ ไป เรียบร้อยแล้ว อ่ะมึงไม่ชนกูให้ตายไปเลยล่ะ ไอ้ห่ารถหมุน หน้าแตกไปเลย ใครที่บอกผมพลาด บาย ใครบอกว่าผมพลาดไม่ทราบ พายุเข้า ไม่ มันไม่ได้พูด
สวัสดีครับคุณชวลิต
สวัสดีอันเฟรดสวัสดีปิ่นเงินสวัสดีนายแม่อาเทนา
สวัสดีครับ
พูดซะห่างเหินเชียวนะ
ทุกอย่างเป็นไปตามเกม ไม่ว่าจะเป็นกะโหลกเงิน เสือ เสียชู หรือแม้แต่ไอ้แก่นพเก้า เป็นไปตามที่คุณต้องการทั้งหมดนะครับ คุณปิ่นเงิน
มันก็ดีครับ คุณไม่คิดว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่ผมทำให้คุณเหรอ
ผมคงต้องคุกเข่าให้กับคุณสินะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
<laughs>
ที่ทำให้ผม ได้ก้าวมาถึงจุดที่ผมได้เป็นอวตารเต็มตัว และ
อ๋อ
ขอบคุณ ทุกอย่างแต่คุณอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำให้ผมกับเมียผมคุณสัญญาแล้วนะว่าถ้าเกิดผมร่วมมือกับ3472กำจัดเมืองฟรีไลท์ทั้งหมด คุณจะรักษาเมียผม
แน่นอนครับและผมยืนยันว่าผมรักษาได้ คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยถ้าผมลงมือรักษานะ
จำเอาไว้ กู คือ คิง และเมืองฟรีไลท์ ใครจะตายก็ได้ยกเว้นเมียของกู ดังนั้น พวกมึงทุกคนหัวงอกหัวดำ ไม่ว่าใครที่ทำให้เมียกูตาย มันทุกคนต้องตาย
คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับชีวิตเมียคุณเนี่ย อยู่ที่ผมแล้ว
คุณชวลิตครับ ถึงมือนายท่านแล้วอ่ะ ยังไงก็ต้องรอดครับ
แต่มึงจำไว้อย่างหนึ่งนะ กู ยอมหักหลังทุกคน เพื่อเรื่องนี้ ดังนั้น ขอให้ทุกอย่างที่กูทำมันคุ้มค่า
ผมรับประกันว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ
ที่รัก
ชวลิตมันคุ้มแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ว่าไง
ขอบคุณนะ
ที่รัก
ที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อข้า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชวลิตจะยอมร่วมมือกับปิ่นเงินและ3472ขอแค่อาเทนามีชีวิตอยู่รอดต่อไป ไม่ว่าจะนรกสวรรค์หรือพ่อบังเกิดเกล้า ชวลิตก็พร้อมจะทำ
เช้า
ว่าแต่
ดีครับ
ลูกทีมผมล่ะ คุณบอกว่าคุณจะจัดทีมนรกให้ผมทีมหนึ่ง
อ๋อ
มาแล้วนี่ไงครับ
นั่นไงเขามาแล้วน่ะ ลูกทีมของคุณนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไหนวะ ไอ้ปิ่นเงินลูกน้องใหม่ที่จะให้เข้าแก๊งกูอะ
ก็เขาคนนี้นี่ไงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
นี่เหรอ
สวัสดี
ไอ้คนนี้เนี่ยนะ
เจมส์ BK เพื่อนยาก กูชวลิตไง
กูนึกว่าใคร ผมมึงนี่บ๊อบบัลเล่มาเลยนะ
<laughs>
หน้ามึงนี่
ใช่
มึงมีกูเป็นไอดอลเหรอวะมึงถึงทำหน้าแบบนี้
ก่อนที่มึงจะสามหาวอะไรก็ตามเจมส์เพื่อนรัก ตอนนี้เมืองกำลังชิบหายเสือจากกำลังทำสงครามกับฝั่งเหนือมึงดูความโกลาหลที่กูจัดขึ้นเด้ ต้องการอะไรว่ามาเลยดีกว่าคุณ
ความโกลาหลนี้
คือ ไม่ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคที่ร่วมงานกับเขานะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องโอเค ตกลงนะ
ได้ร่วมงานกับเจม BK
สุดท้ายแล้วมึงก็ต้องเข้าแก๊งกูจนได้ โชคชะตามันนำพาให้เรามาเจอกันว่ะ ก็เหมือนกับโชคชะตาที่ทำให้มึงอยู่ห้องเดียวกับกูตอนเด็กไงไอ้ชวลิต
แม่ กูรู้สึกภูมิใจจริงๆ มึงต้องการอะไร
ต่อไปนี้ความฝันวัยเด็กของมึงมันก็เป็นจริงสักที หลังจากนี้ไป มึงคือ ชวลิต BK
ชวลิต BK แล้วเจอกันกูจะทำให้แก๊ง BK ยิ่งใหญ่ โอเคนะลูกพี่ เพื่อนรักปิ่นเงินอาเชน่า เจมส์ดีมาก
ไว้เจอกันครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยปิ่นเงิน
เหรอ
สำหรับ